กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการคลายทุกข์ด้วยธรรมะแบบสบายสบายสไตล์พุทธสถานคลายทุกข์ทันใจ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี ดำเนินรายการโดยดิฉันดรปางธาราไพรนราพงศ์พุทธ จิตอาสาพุทธสถานคลายทุกข์ คลิปนี้ได้เชิญผู้มาปฏิบัติธรรมถือศีลแปด มาเล่าประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรม และประโยชน์ที่ได้รับ เพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับผู้ที่กำลังประสบปัญหาชีวิต และยังหาทางออกไม่ได้ ขอเชิญท่านพบกับแขกรับเชิญได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ชี
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชีแนะนำตัวเองด้วยนะคะ
คุณหมอ ค่ะ ชื่อพัชรพันธ์ พายวัฒน์ค่ะ
มาจากที่ไหนคะคุณแม่ชี
กรุงเทพค่ะ
รู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะ
อ๋อ ก็คือวันหนึ่งก็มีเด้งขึ้นมาค่ะ เป็น เป็น เด้งขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราว ก็จากยูทูบอะค่ะ
ดู YouTube นะ
ค่ะ
ทางมือถือนะ
ทางมือถือค่ะ
อ่า แล้วก็มีเรื่องราวของพุทธสถานเนี่ยเด้งขึ้นมา
เด้งขึ้นมาแล้วก็ ยัง เด้งขึ้นมาก็ ก็ ก็แค่ตอนแรกเลื่อนผ่านค่ะ
อืม
ก็ยังไม่ได้เข้าไปดูค่ะ
ค่ะ
ตอนหลังก็ลองกดเข้าไปดูก็จะได้ยินเสียงเหมือนมีการอ่าน อ่า การพูดกัน พูดเป็นกลอนค่ะ
อือฮึ
ก็เลยสนใจก็ เอ๊ะ แปลกดี ก็เลยลองเข้าไปดู พอดีไปเจออันหนึ่งที่เขามาสัมภาษณ์คุณแม่วันค่ะ
อือฮึ อือฮึ
มาสัมภาษณ์คุณแม่วันค่ะ ก็เลยเข้าไปดูค่ะ
อือฮึ
เริ่มจากตอนนั้นก็เลยดู ก็เลยเข้าไปดูทุก ทุก ทุก ทุก
ทุกคลิปเลย
ทุกคลิปค่ะ
ดูเสร็จเกิดอะไรขึ้น
ย้อนดู เกิดอะไรขึ้น ก็คือห่วง ห่วงคุณพ่อค่ะ เพราะว่าช่วงหลังคุณพ่อกินเหล้า
อือฮึ
แล้วก็เหมือนกับว่าการกินเหล้าต้องกรอกน้ำร้อน ร้อนแดง แดง
อา เคยเห็นตัวอย่างคนที่แบบเคยทานเหล้าเวลาตายไปก็จะโดนกรอกน้ำจากกระทะทองแดงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ กรอกน้ำกะทองแดงค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็เลยห่วงคุณพ่อ
ห่วงคุณพ่อค่ะ ก็เลยมาสื่อค่ะ
ก็เลยมาสื่อนะ
ค่ะ มาสื่อ
แล้วสำหรับส่วนตัวนี่มีปัญหาอะไรไหมคะ
ส่วนตัวก็มีปัญหาหมดเลยค่ะ การงาน การเงิน สุขภาพ
สุขภาพเป็นอะไรคะ
คือปวด เป็นเกี่ยวกับพวกโรคกระดูกค่ะ ปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวด ปวดไหล่ ปวดตัวค่ะ
ปวดไหล่ปวดตัว รักษาที่ไหนมาก่อนไหม
รักษาค่ะ รักษาที่โรงพยาบาลค่ะ
อืม ดีขึ้นไหมคะ
ก็ ดีขึ้นระดับหนึ่ง แต่ไม่ ไม่หายค่ะ
แต่ไม่หายนะ
ค่ะ
ก็ ก็อยู่กับปัญหาตัวนั้นอยู่ใช่ไหมคะ
อยู่กับปัญหาค่ะ
แล้วปัญหาเรื่องการเงินนะคะ
ก็กลับมาป่วย การเงินเนี่ย จริง ๆ แล้วอะเป็นคนไม่มีหนี้สินนะคะแต่ให้เขายืมค่ะ
อืม อือฮึ
ให้เขายืมเงินจนตัวเองกลายเป็นหนี้เองค่ะ ตอนนี้ค่ะ
อะฮะ แล้วเรื่องการงานนะคะ
การงานก็เหมือนกันค่ะ มีปัญหาขัดแย้งกัน ไม่เข้าใจกัน อย่างงี้ค่ะ เลยทำให้ต้องออก
โอเค
จริง ๆ ไม่เคยคิดจะออกงานนะคะ
อืม
แต่ปัญหามันหลายอย่างรุมเร้าจนรับไม่ไหวก็ต้องออกค่ะ
อือฮึ อืม แล้วมีไฟไหม้ธุรกิจด้วยเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ มีไฟไหม้ค่ะ
โอ้ วุ่นวายเลยนะ
วุ่นวายค่ะ <chuckles> ปัญหา ตั้งแต่ หกสอง
เยอะ
มาเลยค่ะวุ่นวายมาตลอด
อา เสร็จแล้วพอมาสื่อเนี่ย เจออะไรบ้าง?
สื่อเนี่ยค่ะ ก็คือเจอ ร คือมีน้องกุมาร
อือฮึ
ค่ะ มี
กี่ดวงวิญญาณ?
มี ห้า ดวงค่ะ
โอ้โฮ เยอะแยะเลยนะ แล้วมีอะไรอีก?
ค่ะ แล้วก็เจอผีตายโหงค่ะ
อ๋อมาจากไหนผีตายโหง?
เจอผีตายโหงมาเกาะ ก็น่าจะมาจากสีผึ้งค่ะ
สีผึ้งนะ แล้วเจออะไรอีก?
ก็มีให้ ให้เงินค่ะ
ให้เงินคนไปทำแท้ง
ให้เงินไปทำแล้วก็ห น้องสาวค่ะ
อ่าแล้วไปยุ่งเกี่ยวอีก หนึ่ง เป็นทั้งหมดวิญญาณของไปทำแท้งนี่ สาม รายนะ
ค่ะ
สาม ดวงวิญญาณ กุมารนี่
ห้าค่ะ
ห้า เท่าไร แปด แล้ว
แปด แล้วค่ะ แล้วก็ผีตายโหงค่ะเก้า
ผีตายโหงเก้า
ดวงวิญญาณค่ะ
<chuckles> แล้ว
ทั้งหมดก็มาปฏิบัติธรรมทั้งหมด ร้อยสิบห้า วันค่ะ
อ้าว แล้ว แล้วเรื่องของคุณพ่อนี่เลยไม่ได้สื่อเลย
ของคุณพ่อคือต้องให้ ให้ ให้ผี แล้วก็กุมาร แล้วเด็กไป ไปเกิดก่อนค่ะ
ไปเกิดก่อน แล้วค่อยมาเคลียร์
แล้วค่อยมาเคลียร์ให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อ๋อ เสร็จแล้วพอ พอเรารู้ว่าเรามีปัญหา อ่า คือมีดวงวิญญาณอยู่นะ
ค่ะ
เราก็มาบวชเลยไหม หรือยังไง?
มาบวชค่ะ เอ่อ วัน วันที่มาสื่อค่ะ วันที่มาสื่อเสร็จก็ยังไม่พร้อมค่ะ เพราะปัญหาที่เรา
อา
ที่เราเอาเงินให้เขายืมเนี่ยค่ะ
อา
ทำให้เราจะต้องไปเคลียร์ก่อนค่ะ
ไปเคลียร์ไง
แล้วก็ตั้งใจว่าถ้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ย ร้อยสิบห้า วันนี้ก็เกือบ สี่ เดือนแล้ว ก็
อา
ตั้งใจโกนหัวบวชเลยค่ะ
โกนหัวบวชเลย
บวชชีเลย
ทีนี้พอมาบวชแล้วต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง?
ปฏิบัติยังไงบ้างเหรอคะ ก็คือที่นี่
อือฮึ
ส พุทธสถานคลายทุกข์นี่ ก็คือมีการสวดมนต์นะคะ ทำวัตรเช้า วัตรเย็น
อือฮึ
คือทำ สี่ สี่ รอบอะค่ะ
อา แล้วก็มีช่วง
สี่รอบ
สเช้า
ห้า รอบเช้า ทั้งหมดห้ารอบค่ะ
ก็เป็นห้ารอบอือฮึ
ทั้งหมดการสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ห้า รอบ ฟังเทศน์จากหลวงพ่อนะคะ
อือฮึ
หลวงพ่อกิจ
อืม อือฮึ
มีการฟังเทศน์ช่วงเช้าค่ะ อาทำ
ค่ะ
ตี สี่ครึ่ง ค่ะ ทำวัตรเช้า
อือฮึ
แล้วก็ เจ็ด เจ็ดโมงครึ่ง สวดมนต์นะคะ ถวายสังฆทานภัตตาหาร
อืมอือฮึ
แล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมค่ะ
อือฮึ
แล้วก็บ่าย บ่ายโมงครึ่งค่ะ
อือฮึ
แล้วมาอีกรอบ อา เก้าโมงครึ่งค่ะ แล้วก็มาบ่ายโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งบ่ายโมงครึ่ง
แล้วก็มา หกโมงครึ่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีในเรื่องของการแผ่เมตตา กรวดน้ำ
มีค่ะ แผ่เมตตากรวดน้ำทุกครั้งค่ะห้า
ทุกครั้งนะ
รอบค่ะ ห้ารอบ
ทำสมาธิจงกรม
ทำสมาธิเดินจงกรมค่ะ
อืม ก็ทำอย่างงี้ไป
เพื่อส่งดวงวิญญาณค่ะ
ก็ทำอย่างงี้ไปทุกวันทุกวันนะคะ
ทุกวันค่ะ ทุกวันค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าต้องดื่มน้ำมนต์
ค่ะ ดื่มน้ำมนต์
อา
มีน้ำมนต์ให้ทานทุกวันค่ะ
มีให้ทานนะ หลวงพ่อได้ให้ยาไหม ได้ไปขอยาหลวงโอเค
มี มียาหอมค่ะทานได้ แก้ทุกโรค <chuckles>
แล้วก็อา แล้วก็ปฏิบัติอย่างงี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ทำมาทุกวันค่ะ
พอครบ สิบห้า วันเกิดอะไรขึ้นคะ?
อ่า เกิดอะไรขึ้น ก็คือร่างกายดีขึ้นค่ะ จากการนั่งสมาธิแล้วปวดขาแบบแทบจะหลุดเลยแทบจะฉีก
อืม เคยปวดขาใช่ไหม?
นั่งสมาธิไม่ได้เลยค่ะเพราะปวดมาก
อือฮึ
ปวดมากก็หลัง ตอนนี้นั่งได้ค่ะ หายปวด
อือฮึ
หลังก็ หลังก็ดีขึ้นค่ะ ปวดน้อยลงหรือหรือแทบจะไม่ปวดเลยบางวันนะคะ
อือฮึ อา อา
ส่วน
แล้วแขนที่ยกไม่
ส่วนที่ที่อัศจรรย์ก็คือแขนเนี่ยค่ะ
ได้
แขนข้างขวาเนี่ยปกติยกได้แค่เอวค่ะ
อืม
ยกได้แค่เอวติด ติดตะขอเสื้อในไม่ได้นะคะ
อะฮะ
ติดตะขอเสื้อในไม่ได้ ตอนนี้วันหนึ่งก็อาบน้ำค่ะ แล้วก็ เอ๊ะ คันก็อยากขัด อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้เกาหลังได้ ยกขึ้นได้สูงขึ้นเกือบ
โดยไม่รู้ตัวคือจริง ๆ อะเราต้องการเกาหลัง แต่ปรากฏว่าเราเอามือไขว้หลังไปมันยก
ค่ะ มันคันเป็นใช่ค่ะ มันยกขึ้นได้ถึงเสื้อในค่ะ
เออ ทั้งที่เราก็เคยรักษาโดยการทานยามาใช่ไหมล่ะ
ทานยามาค่ะ
โดยการอัลตราซาวนด์
อัลตราซาวนด์
การนวดด้วยคลื่นอะนะ
แล้วก็ฝังเข็ม
การฝังเข็มอือฮึ
ค่ะฝังเข็ม ตอนนี้ก็คือยกขึ้นได้ค่ะยกขึ้นได้เยอะค่ะ
อืมย ซึ่งก่อนหน้านั้นเราทานยา เราฝังเข็ม เราไปอัลตราซาวนด์ คือการนวดโดยคลื่นไฟฟ้าเนี่ยมันยังไม่ดีขึ้น
ยังยัง ค่ะ ยังยกขึ้นไม่ได้ค่ะ
แต่พอมาปฏิบัติธรรมที่นี่สิบห้าวัน
ปฏิบัติธรรมที่นี่
ยกขึ้นได้
ยกขึ้นได้
รู้สึกดีใจไหมคะ?
จริง ๆ จริง ๆ ตั้งแต่ สิบสอง วันแล้วค่ะ
อือฮึ
เริ่ม เริ่ม เริ่มยกได้แต่วันที่ สิบสอง มาปฏิบัติได้ สิบสอง วัน
ค่ะ ๆ นอกจากสุขภาพกายดีขึ้น สุขภาพใจเป็นไงบ้าง?
สุขภาพใจก็ดีค่ะ สงบค่ะ ก็คือตอนนี้ต้องตั้งอยู่ที่บุญปฏิบัติธรรมตรงนี้ก่อนค่ะ
แล้วไอ้หนี้สินมารุมมา
แล้วเดี๋ยว
ตุ้มทั้งหลาย <chuckles>
อันนี้เดี๋ยวเรา ค่อย ค่อยออกไปเคลียร์ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือเราวางได้ใช่ไหม?
วางก่อนค่ะ วางไว้หมดเลยค่ะ
ค่ะ แล้วมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะ?
อยากฝากท่านผู้ชมค่ะว่า อืม อย่าให้ใครยืมเงินดีกว่าค่ะ
อืม
เพราะว่าเรายากค่ะที่จะได้คืน
อือฮึ
นะคะ จากไม่ คนไม่เคยเป็นหนี้นะคะ
อืม
กลายมาเป็นหนี้เป็นล้านค่ะ
ค่ะ
ล้านสองล้านเลยนะคะ แล้วก็เป็น เอาหนี้คนอื่นมาเป็นหนี้เราค่ะ
อืม
มัน มันไม่ได้มีความสุขเลยค่ะ จริง ๆ จริง ๆ ชีวิตไม่ ไม่ ชีวิตแม่ชีไม่ ไม่ ไม่มีเรื่องที่ต้องมาเครียดเรื่องการเงินหรืออะไรเลยค่ะ
แต่เราไปแบกรับหนี้แทนคนอื่น
คืออยู่ได้เพราะเราก็พอเพียงค่ะ เราอะพอเพียงเราอยู่ได้ค่ะแต่ตอนนี้เรามาแบกภาระหนี้สินเขาเยอะมากค่ะ
อืม เราเป็นทุกข์ แล้วถ้าท่านใดมีปัญหาคล้าย
เป็นทุกข์
ๆ คุณแม่ชีอะ เราต้องหาทางออกไงอะ?
ก็คือสวดมนต์ปฏิบัติธรรม หรือว่ามาที่พุทธสถานคลายทุกข์ก็ได้ค่ะ ทุกอย่างแก้ปัญหาได้ค่ะ
ค่ะ อืม
ลองมาให้สื่อดูค่ะ สื่อกรรมดู
ค่ะ
คือที่นี่ก็คือเหมือนที่เราปฏิบัติธรรมที่วัดทั่วไปค่ะ
อือฮึ
ทุกอย่างเลยค่ะ
อือฮึ
ก การทำสังฆทาน การบริจาค
อือฮึ
นะคะ ของที่เรา เรามาบริจาคสังฆทาน เราก็เอามาที่วัด เราก็มาใช้ร่วมกันค่ะ มาทานมากินด้วยกันนะคะ
อือฮึ
คือการทำบุญของชาวพุทธทั่วไปเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้มีการที่ว่าต้องมาค่าเสียค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ชีอย่างสูงเลยนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ที่มาเป็น อ่า แขกรับเชิญนะคะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดี
อ่า มาเล่าประสบการณ์เพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ขอให้คุณแม่ชีมีแต่ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะสาธุค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณหมอ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชม พอได้ฟังเรื่องราวของคุณแม่ชี ก็คงได้ข้อคิดนะคะ สำหรับท่านที่มีปัญหา เช่น มีปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะ และเรื่องสุขภาพนะคะ ก็มีทางออกได้นะ แต่ว่าในส่วนที่จะเพิ่มเติมสำหรับคลิปนี้ก็คือในเรื่องของการสื่อกรรมนะคะ คืออะไรนะคะ เรื่องของเทวดาคืออะไร เพราะหลายท่านเนี่ย พอได้ยินเรื่องนี้แล้วก็อาจจะมองว่า สิ่งที่พุทธสถานกำลังทำอยู่ตอนนี้มันเป็นเรื่องงมงายหรือเปล่านะคะ ในเรื่องของการสื่อกรรมมันเป็นนวัตกรรมตัวใหม่นะ ที่พุทธสถานเนี่ย ได้นำมาใช้ ในการค้นหา ปัญหาชีวิตของผู้มาสื่อกรรมนะคะ นะก็คล้ายๆกับโรงพยาบาลที่เขาค้นหาปัญหาสุขภาพโดยการใช้เครื่องอัลตราซาวด์หรือ ซี ที สแกนนั่นแหละนะคะ แต่การสื่อกรรมเนี่ย มันจะเป็นการค้นหาปัญหา ชีวิตหรือว่าสาเหตุของปัญหาชีวิตของผู้มาสื่อกรรม นะรวมทั้งโรคที่เกิดจากกรรมอันนี้อันนี้คือความต่างนะคะ โดยเขาอาศัยร่างของมนุษย์เนี่ยค่ะ ร่างของคนที่ มีศีลนะมีสมาธิสูงนะคะ นะ เป็นทางผ่านหรือเป็นที่ประทับนะของเทวดานะคะ แล้วถามว่าเทวดามีจริงไหมนะเทวดามีจริงนะคะ นะตามหลักของพุทธศาสนาเนี่ย ถือว่าเทวดาเนี่ยมันเป็นกระบวนการหนึ่งของสังสารวัฏนะคะ แต่เป็นสุคติภพ นะเป็นสัตว์ที่อยู่ในภพที่ดีนะอายุยืนยาว และมีอานุภาพมากกว่ามนุษย์ธรรมดานะ แต่ด้อยกว่าอริยชนนะคะคำว่าอานุภาพมากกว่าคนธรรมดาเนี่ยก็คือเขาจะมีตาทิพย์หูทิพย์กายทิพย์นะคะแล้วก็กินอาหารทิพย์ เสวยสุขอยู่ในสวงสวรรค์นะคะ นะแต่ถ้าท่านใดไม่เชื่อว่าเทวดามีจริงไหมก็ลองไปศึกษาในพระไตรปิฎกดูนะคะ นะ ทีนี้พอเทวดาเข้ามาประทับร่างของมนุษย์หรือคนที่เขามีศีลเนี่ย หรือมีสมาธิสูงเนี่ย เขาก็จะใช้ ความเป็นทิพย์ของเขาเนี่ยตาทิพย์หูทิพย์เนี่ย ค้นหาปัญหาของคนที่มาสื่อกรรมนะคะแล้วก็ชี้แนะ นะในการปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหาตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าร่างของมนุษย์คนนั้นมีวิญญาณนะเข้ามาอยู่นะแทนเทวดาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะนะแล้วก็จะ มาต่อรองกันว่า วิญญาณที่ทำให้คนที่มาสื่อกรรมมีปัญหาเนี่ยต้องการอะไรนะคะ อันนี้ก็คือนวัตกรรมตัวใหม่เลยนะของพุทธสถานคลายทุกข์นะคะ แต่หลายคนน่ะไม่เข้าใจนะก็จะมองว่าการการทรงเนี่ย การทรงเจ้าอะไรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นเรื่องงมงายนะแต่ถ้าเราศึกษางานวิจัยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทั่วโลกนะคะเพียงแต่ว่าการทรงนั้นน่ะ มันจะเป็นเรื่องจริงไหมแค่นั้นนะคะแต่สำหรับที่นี่ก็คือการ การทรงจริงนะคะมีเทวดาเข้ามาอยู่จริงนะคะในร่างของคนคนที่เขาเป็นร่างทรงนะคะ ถ้าท่านอยากจะพิสูจน์ก็เรียนเชิญมาที่พุทธสถานคลายทุกข์ทันใจนะคะอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะนะทีนี้ในส่วนของเรื่องราวของคุณแม่ชีที่ได้ มาเล่าประสบการณ์ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังก็ มัน มันจะเจอเยอะมากเลยในยุคนี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของหนี้สินนะ โอ้ไม่รู้มาจากทางไหนบ้างนะคะรวมทั้งเรื่องสุขภาพ แต่ชีวิตของมนุษย์อ่ะมันมีทางออกนะคะนะอย่าเพิ่งคิดฆ่าตัวตายนะถ้าใครมีปัญหาอย่างเงี้ย ก็ลองมาแก้ไขปัญหา แบบที่คุณแม่ชี ได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่แหละนะคะ ท่านอาจจะได้มากกว่าสิ่งที่ท่านคิดว่าจะได้นะคะนั่นก็คือ ได้ธรรมะนะ มันมันได้มากกว่าเรื่องราวที่เราจะมาหาทางออกให้กับชีวิต นะเช่นเรื่องสุขภาพเนี่ยยังเป็นรองนะเรื่องของธรรมะเลยนะ เพราะฉะนั้นมาพิสูจน์ดูนะมาพิสูจน์ดูแล้วก็ มาทดลองปฏิบัติก็ได้นะคะ ท่านจะพบเลยว่าชีวิตเรามีทางออกได้จริงๆนะคะ นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะที่ติดตามชมคลิปของ พุทธสถานคลายทุกข์มาโดยตลอดนะคะ นะถ้าชอบก็กดแชร์นะ กด Subscribe นะคะทุกคลิปเลยของพุทธสถานนะคะ นะให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะก็ขอกราบสวัสดีค่ะ